นะครับสำหรับการขับขี่ตัว ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับรถ test เป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ทางร้านเราก็มีรถรุ่นใหม่สำหรับคุณลูกค้าที่ทำสัญญาแล้วก็สามารถรับรถได้เลยจัดส่งฟรีนะครับกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออก ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถน้อยมากนะครับผมหรือว่าแทบไม่ต้องออกเลยจ่ายเฉพาะแค่ค่าป้ายแดงอย่างเดียวสองร้อยบาท วันนี้นะครับจะให้น้องอ้นแบ็กแมนนะครับมาขับขี่ให้ดูเพราะว่าลูกค้าบางท่านน่ะยังไม่เคยขับขี่บิ๊กไบค์นะครับก็เลยอยากจะลองขี่ดูว่า เนี่ยไอตัวพิกัดห้าร้อยเนี่ย น้ำหนักเบาขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตอบโจทย์ เกี่ยวกับการซื้อรถบิ๊กบิ๊กไบค์มือใหม่ นะครับสำหรับการขับขี่รถเนี่ยต้องมีหมวกกันน็อกการแต่งตัวเนี่ยให้พร้อม นะครับผมอ่าเชิญน้องอ้นใส่หมวกนะครับ อ่าใส่หมวกนะครับถ้าเป็นหมวกเต็มใบแบบนี้ก็จะดีนะครับเวลาล้มเวลาอะไร นะครับผมโอเคสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่าสตาร์ทเครื่องนะครับดูความปกติของตัวรถนะครับรอให้ทุกอย่างทำงานนะครับ อ่าโอเคมองด้านหลังนะครับเวลาจะออกรถทุกครั้งนะครับมองด้านหลังก่อนอ่ามีอะไรไหมนะครับกำคลัตช์เสร็จนะครับเข้าเกียร์ปล่อยคลัตช์นะครับแล้วค่อยทอคันเร่งตามนะครับเดี๋ยวน้องอ้นจะขี่ให้ดูนะครับไปได้เลยครับ อ่าว่าคันนี้มันขับขี่ง่ายขนาดไหนนะครับ โอเค นี่นะครับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ถ้าท่านใดสนใจในพิกัด ห้าร้อย ซีซี อยากจะมาลอง test ที่ร้านไม่ว่าจะเป็นทางสายฝุ่นสายดำ หรือว่าถนนหน้าร้านของเราก็ได้นะครับเพียงใส่หมวกกันน็อก แต่งตัวมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับนี่เพื่อป้องกันอันตราย นะครับอ่า นะครับการเลี้ยวนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคไปเรื่อยๆนะครับ ขับขี่นะครับในการ test นะครับไม่ต้องขับขี่แรงหรือว่า สวิตช์สวัสดอะไรจนมากนะครับขับขี่แบบให้รู้ว่า แรงช็อคหรือว่าแรงบิดหรือว่ามิติการเข้าโค้งหรือว่าน้ำหนักเนี่ย นะครับเป็นอย่างไร นะครับผมนี่กับตัวเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับผมขับขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันนะครับสะดวกสบาย นะครับเดี๋ยววันหลังก็จะนำรุ่นต่อๆไปเนี่ยมาให้ชมกันนะครับมาให้ดูกัน นะครับผม นี่ โอเคครับโอเคกันนะครับผม